ก็อยากสาวลอย
สบายดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ พวกนางกำลังมาถ่ายรูปอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เตรียมเครื่อง
ตั้งไว้ซื่อ
นี่ก็คือต้นนั้นค่ะ
เออ แม่กลัว
อีกจ้ะนะ เกี่ยมนะ
สวยค่ะ สวยงามตามท้องพระโรง
ได้แล้วมาแอบเอาไหม เห็นบ่
อย่าบังหน้าหลายเฒ่า เฒ่า อย่าบังหน้าหลาย
เขาบ่ใส่เขาก็งามกว่าเจ้าของ
อย่าเกิดบ่ใส่บ่ได้งามเลย
เฮ้ย หัวน่ะแล้วหรือบ่นั่นน่ะ หัวน่ะ ครึ่งๆ ยึงอยู่
โอ้ย บ่ทันแล้ว อ้าว แม่ฉันจะบ่ได้ถ่ายรูป
ลองมันคว่ำได้จับไอ้นี่ อุ้มเอา
อุ้มเอาคืออันนั้น
มันอยากถ่ายเขาไปถ่ายพม่านอันแดดส่องแล้วมัน
บ่งามบ่
โน่นไปถ่ายในพม่าน
แม่นความ
ไอ้ลมก็เบิ่มเบิ่ม
ผิวว่าเบิ่มถอดเกิบมาอีนี่สูง
สวยงามตามท้องเรื่อง
นี่อย่างมันส่องมันคือเขียวแบบ
บ่แม่น ไฟมันบ่ได้ส่อง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง
คือกล้อง
สวยขนาดค่ะ มาให้ฉันถ่ายเลยค่ะ
ใช่
ไปที่ถ่าย
จับกล้อง
ว้าย
ถ่ายรูป ไผถ่ายรูปเลยนะ นี่รวมได้รูป ได้รูปเลยนะ
ให้ป้าเบียร์ถ่ายรูป
ถ่ายคลิปอันนี้
เจ้าถ่ายรูป เออ เจ้า
เอาบ่ชัด 20,000 ปลายก็สิแกล้งถิ่มคือว่าแหละ
เอาไว้ถ่ายคลิป
ร้อยกว่า
ตัวแกเพิ่นก็กำลังเหน็บเงินใส่กล่องบุญพี่น้อง
เออ อยู่ในกล้องอะสวยมาก
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วถ่ายรูปกัน
น้องเหมยสวย
งามนะคะ อยู่ในกล้องเลย
ไม่สูงละสวยค่ะ สวยงาม
900 บาท แม่นบ่
160,900 บาท
อันนี้เน็บใส่เบิดบ่
บ่
มาเมย อันเธอเดี๋ยวสิถ่ายคลิปข้างหลังนี่ มา มา มา
รับถ่ายรูปกันพี่น้องเลย สวยงามตามท้องเรื่อง
สบายดีพี่น้อง สบาย
เฮ้ย พี่น้อย พี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้องจ๋า
เหรอ คุณไม่ได้เอาเท้าเดินเหรอ
สบายดีพี่น้อง
ใช่แล้ววะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เอาจะสบายดีจ้ะ
ยัง อย่าว่าลืม สวัสดีค่ะ
พี่น้องกินข้าวนะพี่น้องเด้อ
แซ่บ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 ค่ะเนี่ย ผัดหมี่
เป็นลมนะจ๊ะ
เฮานี่ยังแซ่บผัดหมี่อยู่ ผัดหมี่บะหมี่
เอาบ่ลาบซี้นไปตั้งมาให้ เอาลาบซี้นมาให้เพิ่นใหม่เนี่ย
โอ๊ย กินข้าวพี่น้องเอ้ย นอนก็บ่ได้เป็นหลับเป็นตื่น นอนหลับไปแล้วมา กำลังเสือด เพราะว่า เสียงอันขี้เหือขึ้นแก้งแล้วตา
เฮ้ย ไปขี่เหือนะ
จัก หัก นอนนำกันสี่ผีเมื่อคืน จักไผจะเป็นผู้ขับเฮือแล้วเมื่อคืน ยังตวดๆ อยู่ กินข้าวกัน
กินข้าวก่อนบ่
ข้าวก่อนเหมือนกันพี่น้อง
วันนี้มีแต่คนสวยๆ นะคะ มีแต่คนสวยๆ ปุ๊บๆ เป็นเว่นอยู่ค่ะ ลงมาแต่งหน้าตั้งแต่ตี 4 เนาะ บ่งามให้มันฮู้ไป เสื้อเธอน่ะ
ปูๆ เปิ้นๆ แล้วบอกบัดนี้
แม่นบ่เนาะ เอาแดดมันจะบ่อักหลัง
ลูกไปนี่นะคือบ่ไปบ่เลือกหน้าแท้
สวัสดีค่ะ กินข้าว ลาบเนื้อหรือลาบเป็ด
ลาบเป็ด อันลาบเนื้อ อันนี้ลาบเป็ดจ้า ลาบเป็ดมาบ่นี่ของลูกอีกลาบเป็ด เอามาเลย เอาหวานใส่ครับ เดี๋ยวก็ไปตั้ง
กินข้าวกันนะพี่น้องค่ะ
กินแบบทันสมัยเนาะ
นายบัดไปย่าไปว่าท้องกล้วยพันเนาะ กะเสียนะฮะ
มื้อนี้ข่อยบ่แม่นข่อยเด้อ ข่อยเข้าล่างบ่แม่น
แม่นหยัง
บัดตอนอัน
เข้าทรงบ่
ใช่หนูแน่นอน
สิเข้าทรงบ่
เขาถามว่าใช่เจ๊อ่อนเนี่ยไม่ใช่เลย
เจ้าหยิบหาแนวมาอันนั้นเลยเด้อ
สิกินยังไง
เขากินพอดีเขามึนพอดีเขาสิกินกัน
มามาพี่น้อง กินข้าวสามัคคีพี่น้องจ๋า แม่ครัวก็หังก็ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ย อ่ะ นั่งนั่งนั่ง เจซีเพิ่นก็หิวข้าวหิวน้ำ <laughs> กินหลายๆ เนี่ยผู้จ่อยกว่าหมู่นี่เฮ้อ <laughs> เอ้ย พากันแต่งหน้าแล้ว แล้วก็ลงมาพี่น้อง ลงมากินข้าวต่อ แซ่บบ่บ่าวเอื้อ ทั้งแซ่บทั้งหนาวเพิ่นว่า ดีแล้ว อันเวลาแห่เฮาจั่งบ่ได้อันเมื่อย
แหละ โตขึ้นกระดอแท้
ตื่นตี 4
ไปกินถ้วยใหญ่แท้ ค่าซ้ำบ่
ตื่นตี 4 แล้วว่ะ โอ๊ย ขออีกก่อนได้จัก 5 นาทีค่ะ
ใครอยู่เฮาสิ นอนฟังแต่เสียงอันน้ำไหลในแก้ง น้ำมันพ้นที่เรื่องแก้ง
โอ้ มีคนขับรถขึ้นภูบ่เมื่อคืนนี่
สงสัยยังคาเป็กอยู่บ่
บ่คาดเพิ่นอยากเบิดไปเลยนะ
คาดอยากเบิดบ่ เบรกก็อยากเบิดบ่ โอ้
หนาวดิ
โอ้ หนาวเด้อพี่น้อง ไอ้ลมหนาว กินข้าวหนาวๆ
มันกินน้ำแข็ง
ฟ้อนไปนำติเจ โอ้ย ฟ้อนไปนำ กินข้าวไปนำ
เจ๊ เจ๊ มาสวยกองยาว กองยาว
เออ คือสมางามแท้บัดนี้ อ้าว อยู่ใกล้กันอีกแล้ว สงบศึกแล้วได้พี่น้อง เพิ่นสงบศึกกันแล้ว
จับมือจับหยังกันเห็นได้แล้ว
เย็นจะกินหลายๆ พุงสิอ่าง
กินคำหนึ่ง
ทำไมยามเช้าบ่กินข้าว
แหน่กินคำหนึ่งอะลี เออ
เราเล่นเลย เรามากินไหม
บ่กินแล้วบัด
บ่กินแล้ว
บ่แม่น
ฮะ
เพิ่นย่านบ่งาม ย่านเพิ่นออก
มันเสือมันอะไร
มันหาด
มันหาดได้เสือนะ เสือ เฮากิน แล้วเฮากินเสือนี่มันหาด มันบ่ยืดเด้เนาะเสือนี่
อีหล่า
มาเด้อ มาเด้อ มา คือบ่มา เสีย
ได้กัดมา
เจ๊ เฮาเลย
เอ้า ข้าวคำเขาอยู่
เฮ้ย เฮาคืนน่ะนะ
ข้าวคำเขาเฮาไปแล้ว
โอ้
ร้อยเว้าเล่นไม่กินไหม
คำเดียวก็อิ่ม
เหียแล้ว
ใช้บ่วง
โอ้ รถกองยาวมาแล้ว เบิ่ง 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 ป๊าด รถกองยาวมาแล้วพี่น้อง กองอีตุบมาแล้ว มาแล้วพี่น้อง มาเป็นคันเลย มาแต่บ้านเจ๊พอลล่าพี่น้อง กองอีตุบขออนุญาตเป็นตากล้องให้เจ๊สีเด้อ เจ๊สีเพิ่นยังคากินข้าวอยู่ ว่ามีกระย่างรออยู่นี่ละจ้า เด็กๆ สบายดีไว้
สบายดีป้าลุง
ป๊าด มาแล้วพี่น้อง บ้านเวินคุณ เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขต รถ <laughs> แห่เฮาพี่น้อง รถกองยาวเฮา ว้า กำลัง แล้วก็มาฮอดพี่น้อง ให้เพิ่นลงมากินข้าวกินน้ำก่อน มาแต่เช้าๆ เลยเพิ่นก็ได้ มันก็บ่ได้ใกล้หั้นนะ บ้านเจ๊พอลล่าก็บ่มีไปก็ไกลเติบเพื่อสิมาฮอด เดี๋ยวถ้าจักหน่อยก็สิพากันลงกับพี่น้อง ก็น่าจะได้เห็นตอนเพิ่นยาวแหละพี่น้อง ให้เพิ่นแซมเปิลจักเพลงบ่ได้บ่เนาะ <laughs> เจ้ศรี อยากให้เพิ่นแซมเปิลจักเพลง ให้เจ้ศรีไปร้องดิ
เสพถึงก็ในที่เดียวกันมาแล้วก็ได้
พอลล่าพุ่น เพิ่นจำจะเจ้าเลย
พอลล่าจำขึ้นแน่
เจ๊ เจ๊ แซมเปิลจักเพลง แซมเปิล
เอายาว ยาว
แซมเปิล
ยาวแล้วก็ยาวเลย
ยาวให้ฟังก่อน
มันยาวนี่
ให้เพิ่นมากินข้าวก่อนก็ได้ เพิ่นทันกินข้าวค่ะ เออ
เกลือแล้วมันเราให้กินแล้วไม่ได้มาลงเดี๋ยวนี้
โอ้ย เห็ดกระบาบ มันเพิ่นแซมเปิลจะให้เจ้าส่งตัวเจ๊ศรีไปเป็นนักฮ้องพี่น้อง
ข้าวกับก่อน ฮะ เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน
เออ ก็ให้เพิ่นมากินข้าวกินน้ำก่อนแล้ว
กำลังย่อข้าว เห็นว่าก็เลยเพิ่นบ่มีแฮงปีแล้ว
ว่าเป็นเจ้าเลยเนาะ
แม่นแล้วเจ้า
ตัวนี้มันบ่กินเหล้านะ ตัวนี้นะ
ไปให้ก็กินพร้อมกัน
พวกกินเหล้ากับบ่รู้อยู่
เอาไว้นี่นั่น หางหลุดเลยนี่นะ หางหลุดเลย
มันหลุดนะ เห็นอะไรก็กระบมหัดไว้นะ
โอ้ย ยาวทอดจาก
แม่นผัวหรือแม่นหยังอันนี้นะ คือหางหลุด
สวัสดีค่ะ
คือมีสองหาง
พี่น้องป้องปายบัดสุขุสุคนเจ้าค่ะ
นางอำมาลามาอดอวดแต่เพิ่นยาวแล้วบ่เฮ้ย
ยาวที่ดอกบ่ได้มีเสียง
เอามึงซ้อมไว้ซะก่อนติล่ะ มึงซ้อมไว้ซะก่อน
นางว่ามือพิษนะผู้บ่าวนางว่า
แม่นบ่ เหรอ
เดี๋ยวไปคุ้นๆ ไปเนาะ มาหาก็บ่ทัก
บ่ทักบ่แห้งไปกินข้าวแล้วไปได้อนะ
เออ เขาเห็นเรามาแต่เฮิงแล้วได้
ผู้บ่าวผู้ไทยพี่น้อง
ผู้บ่าวผู้ไทย สบายดี ผู้บ่าวผู้ไทย
อันนี้ก็เป็นยูทูบเบอร์เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เข้ามาทางอำมาลาเพิ่น มื้อนี้เพิ่นก็ขอมาซอยงานนะเจ้าค่ะ เพิ่นก็เพิ่งมาฮอดเจ้าค่ะ บ่าวผู้ไทยนั่นเองเจ้าค่ะ ผู้บ่าว
พี่น้อง เจ้าค่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ จึงติดตามตอนนี้นะพี่น้อง ติดตามคลิปหน้านะ สบายดี
เฮ้ย คือบ่เปิด